ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เอ่อไอช่องนั้นมันเล่นงานผมติดติดดับดับติดติดดับดับนะครับ เลยมาทางช่องทางนี้ นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับบังเอิญเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วก็ มัน มันรวนผมนะฮะ พอไลฟ์ไปแป๊บเดียวมันก็ ไม่ตอบสนองให้ปิดแอปปิดแอปสามครั้งสี่ครั้งนะฮะ แต่อันนี้คอมเมนต์ทำไมมันตัวน้อยเหลือเกินนะ อืม ภาพชัดเสียงชัดนะครับภาพชัดเสียงชัดไหมฮะ ครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับเนื่องจากไม่มีความชำนาญนะครับและไอ้ไมค์ที่ใช้สำหรับจะเชื่อมต่อ ไอ้ เจ้าโอ๊ก วี ไอ พี แล้วก็ ไอ้หลังพระนครและ เอฟ ซี ที่อยู่ อังกฤษซื้อให้เนี่ยบังเอิญโทรศัพท์ผมมันรุ่นอะไร S เอส ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบ อะไรเนี่ยออกมา ไปซื้อรุ่นใหม่มา เพราะเครื่องเก่าผม มันร้อนครับมันร้อนเลยไปให้ร้านเขาดูเขาบอกว่า ไอ้ตัวเครื่องข้างในมันหมดสภาพนะครับถ้าเปลี่ยนมันก็ไม่คุ้มกันนะครับเปลี่ยนก็ ใช้เงินหลายพันแล้วก็ทิ้งโทรศัพท์ไว้หลายวันนะฮะ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ซื้อเครื่องใหม่นะครับซื้อเครื่องใหม่ ด้วยความจำใจนะฮะปกติผมถ้ามันไม่เสียไม่อะไรนี่ผมก็ไม่ซื้อแล้วครับมาเนี่ย แต่อันนี้เริ่ม ไอ้นั่นนะ เดี๋ยวนะ ไอ้คอมเมนต์มานี่ตัวน้อยหนึ่งแล้วจะไปอ่านยังไงวะเนี่ยแล้วมันจะเพิ่มคอมเมนต์ตรงไหนให้มันตัวใหญ่ๆได้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนะครับ ใครเป็นมั่ง ใครแนะนำหน่อยสิเนี่ย นะครับปัดขวาใช่ไหม ปัดขวาปัดไปทางขวาหรือขวาปัดมาทางซ้าย ปรับขนาดตัวอักษรใช่ไหม ต้อง เสียงดังฟังชัดเพราะใช้ไมค์ตะโกนเอาครับเนี่ย Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด อะไรเนี่ยไอ้รุ่นอะไรวะ รุ่นล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ไปตั้งค่า เดี๋ยวถ้าตั้งแล้วมันจะหลุดไปนะฮะ มันจะหลุดอีกนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแตะไอ้สามจุดหน่อยสิ สะท้อนวิดีโอ การตั้งค่า เดี๋ยวนะครับ ฟังเสียงของคุณ ตั้งค่าแสดงความคิดเห็น ไม่เห็นมันมีปรับตัวหนังสือใหญ่เลยเดี๋ยวนะครับ ขนาดตัวอักษรไปที่ไหนนะ <coughs> เดี๋ยว <laughs> สอนกันตรงนี้แหละ ตั้งค่าในเครื่องใช่ไหม เดี๋ยวนะฮะ ตั้งค่าในแอปตั้งค่ายังทำไม่เป็นอ้าว อ่านมันแม่นเล็กๆอย่างนี้ก่อนเนี่ยมานะ ตั้งค่าในเครื่องเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมันต้องไปตั้งค่าที่เครื่อง อืม เดี๋ยว รูปฟันเฟืองในเครื่องเดี๋ยวถ้าเกิดเราไปตั้งค่ารูปฟันเฟืองในเครื่องมันก็จะ ออกไปซะสิ มันจะออกจากไลฟ์ไปซะสินะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดีกว่าอีกเอาให้มันจบภารกิจนี้ไปก่อนนะครับ อ่าขอบคุณมากเอาละ อ่านตัวเล็กๆเนี่ยมันต้องอ่านกันอย่างนี้เลย <laughs> ตั้งค่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบอกผมมาแล้ว ตั้งค่าจอภาพขนาดรูปตัวอักษรครับท่าน และคอมเมนต์จะอยู่ในนี้ใช่ไหมตอนนี้ยังออกไม่ได้เดี๋ยวให้มันจบอันนี้ไปก่อน ตั้งค่า จอภาพขนาดตัวอักษรเดี๋ยวเขาให้ถ่ายรูป ถ่ายรูปมัน อ่ะ ตั้งค่าจอภาพขนาดรูปตัวอักษร อืม ครับขอบขอบคุณมากครับเดี๋ยวไม่เป็นไรทนอันนี้ไป อ๋อไอ้แต้มพี่แต้มแซวผมใช่ไหมฮะให้ใช้แว่นขยายใช่ไหม <laughs> เออ เอา กับภาพภาพและเสียงชัดใช่ไหมนี่มันให้อะไรเลื่อนไปขวาอะไรเนี่ยมันจอ วุ่นวายกับกูจังเลยไอ้โทรศัพท์ใหม่นี่ นะฮะ ผมถึงยังไม่อยากนั่นไง ยังไม่อยาก ไม่อยากจะเปลี่ยนนะฮะถ้ามันไม่เสียจริงๆไม่เปลี่ยนเลยครับมาเนี่ย กล้องมันก็ไม่ตรง นะครับ อ่ะขอบคุณ ไอช่องนั้นมันพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้มาพูดเรื่อง ขอ ขอบคุณนะครับใช้คำว่าขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของ ภาคเจ็ด นะครับ แล้วก็ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับ สุพรรณบุรีที่ร่วมกัน ทำการวิสามัญ นะฮะทำการวิสามัญไอ้ ไอ้รุดดอนตำลึงนะครับ เนื่องจาก เมื่อวานเนี่ย ไอ้รุดดอนตำลึงนี่ดันไปก่อเหตุใช้ข้าวหลาม ยิงไอ้วัดบ่อสุพรรณพรรคพวกมันแหละครับพวกกลุ่มค้ายาด้วยกันเนี่ยนะครับ เสียชีวิตนะครับโดยใช้ข้าวหลามออโตเมติกขนาดสิบเอ็ดมม ยิงไปนัดหนึ่ง เกิดเหตุก็คือไอ้วัดนี่ขับรถเก๋งไปในหมู่บ้านที่ดอนตำลึงเนี่ย ที่สุพรรณบุรีนี่นะครับ ปรากฏว่า ไอ้รุดดอนตำลึงเนี่ยขับปิกอัพตามไปมันคงจะโทรศัพท์ติดต่อกันอะไรกันนะครับ ตามไป จอดรถปาดหน้าแต่ไม่ได้จอดปาดหน้าในระยะกระชั้นชิดเท่าไหร่นะครับ ไอ้วัดบ่อสุพรรณก็ ไม่กลัวลงรถด่าเลยว่ามึงจะเอาไงกับกูอะไรไอ้ทางโน้นลงรถเหมือนกันครับแต่แม่นเอาข้าวหลามทิ่มปั้งเข้าให้ นัดเดียว เหมือนผีจับยัด เข้าขั้วหัวใจ ตุยไปเลย มันเกิดเหตุอย่างเงี้ยใช้ข้าวหลามขนาดออโตเมติกขนาดสิบเอ็ดมมยิงกันที่อำเภอนครชัยศรี กดไปห้านัด มันยังไม่เป็นไรเลยไปโรงพยาบาลรักษาไม่กี่วันมันออกมาแล้วแต่นี่ดวงมันถึงคราวตายนะครับ จากการสืบสวนของตำรวจก็ทราบว่าไอ้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มค้ายาเสพติดด้วยกันนะครับ คนไม่ดีด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ก็หมดไปหนึ่งแล้วไอ้วัดดอนตำลึงก็โดนจัดการไปหนึ่งด้วยพวกมันเองนะครับ ก็ปรากฏว่า ไอ้รุดดอนตำลึงนี่ฉายานี่พวก แก๊งค้ายาเขาตั้งกันหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนตั้งนะครับ ไอ้รุดดอนตำลึงก่อเหตุแล้วก็ขับรถ กระบะคันของมันเนี่ยเข้าไปที่บ้านแล้วก็ไปเปลี่ยนรถอีกคันให้พรรคพวกมาส่งที่หนองงูเหลือม นะครับหนองงูเหลือมนี่อยู่นครปฐมนะครับ หมู่บ้านหนองงูเหลือมนี่ ตำบลหนองงูเหลือมนี่ผมเคยสมัย อยู่ เป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาคเจ็ดเนี่ย โอ้โหดงยาเลยนะครับหนองงูเหลือมเนี่ย ดงจำหน่ายยาเสพติดเลยนะครับ แล้วผู้ค้ายาเสพติดที่นครถมนี่ชอบพกอาวุธปืน ชอบพกข้าวหลามติดตัวกันไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะฮะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายข้าวหลามเถื่อนทั้งนั้น นะครับ ผมเข้าไปจับนี่ ผมล่อซื้อเองครับพอเข้าไปผมเร็วอยู่แล้วนะฮะผมก็แท็กหงายท้องเลยก็ยึดข้าวหลามได้อะไรได้จับกลุ่มได้ผมจำได้หมู่บ้านหนองงูเหลือมเนี่ยนะฮะ และจุดที่ ผมไปวิสามันไอ้ คนร้ายที่ก่อเหตุ ฆ่าเขา ห้าศพ ก็ที่ตำบลหนองงูเหลือมเนี่ยครับ มันเป็นกลุ่มพวก ไม่ค่อยดีอ่ะค้ายานะครับ มันฮิตฮิตกันเป็นท้องที่นะครับบางท้องที่นี่เขาไม่มีคนค้ายาเลยนะครับ แต่ที่หนองงูเหลือมนี่เยอะใช้คำว่าเยอะครับเดี๋ยวนี้ก็เยอะนะครับ ปรากฏ ไอ้รุดดอนตำลึงหนีมาแล้วก็บอกพรรคพวกว่าเฮ้ยให้พากูหนีต่อที ตำรวจกำลังตามล่าตัวกูไอ้ตำรวจสุพรรณเนี่ยรองผู้การก็นำกำลังตามล่า เอากำลังไปปิดล้อมที่บ้านเข้าค้น ญาติมันก็ไม่ยอมให้ค้นนะครับจนถึงก็จะต้องถ้าไม่ให้ค้นก็ต้องพังประตูแล้วผลที่สุดก็ยอมให้ค้นเข้าไปค้นเจอยาบ้าสักหกร้อยเจ็ดสิบเม็ดนะครับแต่ไม่เจอตัวไอ้รุดดอนตำลึงนี้ เพราะหนีมาที่หนองงูเหลือมแล้ว โชคดีของตำรวจ ไอ้คนที่จะไปส่งให้นี่บอกว่า เอ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวกูไปส่ง มันก็กระซิบบอกกับเมีย ให้มึงแจ้งตำรวจหน่อย เมียก็เลยแจ้งตำรวจ นะครับ นายตำรวจชั้นประทวนที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุรู้จักกัน นะครับ หรือจะเป็นญาติพี่น้องก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้คนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าเขาตุยที่สุพรรณบุรีตอนนี้หนีมาอยู่นี่ ให้รีบมาหน่อย ไอ้นี่มันจะมาคนเดียวมันก็ มันก็แจ้งผู้บังคับบัญชามันยกกำลังมานะครับยกกำลังมา พอยกกำลังมาก็ ไอ้นี่รู้ตัวไอ้รุดดอนตำลึงรู้ตัว วิ่งหนีเข้าไปในป่าอ้อย ตำรวจไม่ลดละความพยายามครับ ตำรวจบุกชาร์จเข้าไปในป่าอ้อยเลย ไม่กลัวตายกันละ มันยิงสู้ครับ ใช้ข้าวหลามยิงสู้ พอข้าวหลามยิงสู้ตำรวจก็จำเป็นที่จะต้องยิงต่อสู้ ผลปรากฏว่า ไอ้รุดดอนตำลึง ถึงแก่ความตายในที่เกิดเหตุ เอ้ยผมเองจะใช้คำว่าขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องของทั้ง ไอ้รุด ดอนตำลึงและวัดดอนตำลึงด้วยนะครับ มันชื่อเอาชื่อไม่รู้ใครตั้งฉายาให้นักข่าวหรือตำรวจก็ไม่รู้เอ้ยบ่อสุพรรณไอ้รุดดอนตำลึงไอ้วัดบ่อสุพรรณนะครับพูดผิดไปเว้ย ไอ้รุดดอนตำลึงไอ้วัดบ่อสุพรรณ แสดงความเสียใจกับญาติคนตายด้วยนะครับและแสดงความดีใจ ที่ขบวนการค้ายาเสพติด สิ้นชีวิตไปอีกสอง ผมเองต้องการให้ใช้มาตรการปราบปรามที่เฉียบขาด โดยเฉพาะคนร้ายที่มีอาวุธแล้วก็ต่อสู้เนี่ยอย่าไปเอาไว้เลย อย่าเอาไปอย่าเอาไว้เลยครับ นะครับ ที่นครศรีธรรมราชหลายหนึ่งแหละนะครับนครศรีธรรมราชหลาย ไอ้นี่นครปฐมอีกหลาย ภาคหนึ่งเขาว่าโชว์ฝีมือแล้วนะ จับได้เป็นสิบล้านเม็ด จิรสัน นี่ภาคแปด โชว์ฝีมือวิสามันปะทะเลยนะครับวิสามันไปหนึ่งลายโชว์ฝีมือแล้วนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ภาคเจ็ดโชว์ฝีมือ มีแต้มลบแต้มคือปล่อยให้เกิดเหตุฆาตกรรมแต่ถือว่าคนเสียชีวิตอยู่ในกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด และก็ทำแต้มบวกได้ คือไปสามารถวิสามัญคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้วก็เป็นคนอยู่ในกระบวนการค้ายาเสพติดด้วยกันนะครับ ทั้งคนก่อเหตุแล้วก็ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายทั้งไอ้รุดดอนตำลึงกับไอ้วัดบ่อสุพรรณนี่เข้าออกคุกหลายครั้ง นะครับเข้าออกคุกหลายครั้ง นะครับ พี่ชื่นชมนะท่านพลตำรวจโทในยวัฒน์ พเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พร้อมทีมงานนะครับ คือถ้าผู้บังคับบัญชาระดับผู้บัญชาการเนี่ยไม่สนใจไม่จี้ไม่โทรจี้ว่าเฮ้ยมึงต้องเอาให้ได้นะมึงต้องเอาให้ได้นะ ตำรวจมันก็จะไม่ค่อยจะกระตือรือร้นกันเท่าไหร่นะครับ ภาคต่างๆ ก็ต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับเอาเป็นแบบอย่างนะครับ มันจะได้เบาๆ นะครับ นี่พูดของฝ่ายปราบนะครับ ผมพูดซ้ำจากเมื่อกี้นิดหนึ่งย้อนหน่อย ฝ่ายปกครองก็กระดึงกระดังขึ้นแล้ว นะครับในอำเภอปายแม่ฮ่องสอน ได้รับแจ้งจากผู้นำชุมชน ว่าพบ คนร้าย ไปทิ้งยาเสพติด ก็เป็นชุดที่กองกำลังผาเมืองเขาเข้าไปปะทะกันแล้วก็วิสามัญไปสามรายนะฮะ และยึดยาบ้าได้หกล้านเม็ดปรากฏฝ่ายปกครองก็แจ้งกำลังตำรวจ ตชดด้วยเข้าไป เข้าไปไปตรวจสอบ ก็ยึดได้อีกล้านห้าแสนกว่าเม็ดพร้อมไอซ์ด้วยอีกนะฮะ นี่ผมถือว่า ทุกฝ่ายตื่นแล้ว ที่จะมาช่วยกันจัดการปัญหายาเสพติด นะครับ และในส่วนที่ท่านผู้การแต้มไปยื่น ไปยื่น กับผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้เพิกถอนกฎกระทรวงที่กระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาแล้วเนี่ย นะฮะ นั่นเป็นช่องทางที่ผู้การแต้ม เขาดำเนินการนะครับ ผมเองนโยบายความเห็นผมเหมือนผู้การแต้ม ผมไม่ต้องการให้ออกกฎกระทรวงมา ข้อที่ว่า ใครมียาบ้าไว้ในครอบครอง ห้าเม็ด ให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพ คนเสพคนค้ามันได้ใจ ได้ใจทั้งประเทศและเป็นช่องทางและโอกาสให้ยาเสพติดระบาดนะครับ ผมพูดซ้ำนะครับ พูดซ้ำนะครับ ว่า เดิมสถานการณ์เนี่ย เขาบอกว่า สมัยอดีตท่านนายกทักษิณ กำหนดว่าสิบห้าเม็ดแต่เขาไม่ได้บอกว่าถ้ามีต่ำกว่าสิบห้าเม็ดเนี่ย ให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพ คือคุณมีหนึ่งเม็ดเนี่ยคุณก็ผิดกฎหมาย ต้องเข้าคุกเข้าตาราง แต่ถ้าคุณมีเกินสิบห้าเม็ด ให้ตั้งข้อหาเลยว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย เมื่อก่อนนี้ตำรวจจับได้แปดเม็ดเก้าเม็ด นะครับ ยังตั้งข้อหาไม่ถูกต้องส่งยาเสพติดของกลางมาตรวจพิสูจน์ก่อนถ้าสารเสพติดสารบริสุทธิ์เสพติดเกิน ถึงจะตั้งข้อหาจำหน่ายได้ ไม่ใช่คนที่มีพฤติการจำหน่ายนะครับ คนที่มีพฤติการจำหน่ายแม้แต่เศษหนึ่งส่วนสี่เม็ด แม้แต่เศษผงหน่อยเดียวอันนั้นก็จำหน่ายอยู่แล้วแต่กรณีที่ค้นไปตรวจค้นแล้วเจอในกระเป๋าเนี่ยมีสิบห้าเม็ดเนี่ย เขาก็ตั้ง มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองแต่ถ้าเกินสิบหกเม็ด ให้ตั้งข้อหาว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโทษมันจะรุนแรงแตกต่างกัน มีไว้ในครอบครองธรรมดานี้โทษจำคุกนะครับ ห้าปีสิบปีแต่ถ้ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนี่โทษถึงจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตเลยนะครับโทษรุนแรง และสถานการณ์ณเวลานี้มันรุนแรง เสพกันทั่วบ้านทั่วเมือง ผมรู้ผมเข้าใจครับว่าทางกระทรวงท่านออกมาเนี่ย ว่า เฮ้ยจากสิบห้าเม็ดเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมลดเหลือแค่ห้าเม็ดแล้ว คุณยังมาว่าอะไรผมอีก เอ้าก็ท่านมาเพิ่มนี่คำว่ามีไว้ในครอบครองห้าเม็ดให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพ คำว่าให้สันนิษฐานเป็นผู้เสพกฎกระทรวงออกมาข้าราชการตำรวจฝ่ายปกครองต้องปฏิบัติตาม ไปเจอใครมีห้าเม็ด จะจับส่งร้อยเวรให้ดำเนินคดีเข้าคุกก็ไม่ได้ ก็ต้องส่งหมอให้ทำการบำบัด ไอ้พวกนี้ก็สบายครับ พกกันสบายเด็กนักเรียนป ห้า ป หกแม่งก็พกกันแล้วเดี๋ยวนี้ แต่เดิมมันก็มิดกระเมียนพกเม็ดหนึ่งต้องซ่อนตำรวจนะครับ เวลาตำรวจจะค้นแม่งก็คว้าใส่ปากกลืนไป แต่เดี๋ยวนี้มันพกห้าเม็ดนะ ตำรวจบอกอ้าวอาจารย์ใหญ่ผอ.ขอตรวจค้นนักเรียนหน่อยนะว่าพกยาเสพติดใครมีห้าเม็ดก็ต้องใส่ปากห้าเม็ดอะน้ำลายฟูมปากตายเลยนะ แล้วบางท่านออกมาบอกว่า เราแยกผู้เสพออกจากผู้ค้าใช่ นโยบายนี้ดีครับแยกผู้เสพออกจากผู้ค้า ใครค้าแม้แต่เม็ดก็เข้าคุกไป แต่ เด็กมันเนี่ยฝังอยู่ในหัวว่าต่อไปนี้มียาบ้าห้าเม็ดไม่ต้องติดคุกโอ้โหมันเฮกันเลย มันก็ใช้รายย่อยจำหน่ายกัน เฮ้ยมารับไปคนละห้าเม็ดห้าเม็ดห้าเม็ดพลาดไปก็ไม่ติดคุกเว้ยพลาดไปก็ ไปสนุกสนานเดี๋ยวเขาเอาไปบำบัด เดี๋ยวก็ออกมา ผู้ค้าคึกครื้นผู้ค้ารายย่อยคึกครื้น ไอ้คนไปรับมาเนี่ยเด็กอายุสิบเอ็ด สิบสองขวบ ขึ้นมาเนี่ย มันก็ไปรับแค่คนละห้าเม็ดห้าเม็ดห้าเม็ดพลาดพลั้งไปตำรวจตรวจเจอ ก็ไม่ติดคุกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ยกเลิกกฎกระทรวงอันนี้ออกไป ผมรู้พูดไปก็เท่านั้นท่านแต้มพูดไปก็เท่านั้นเขาไม่มีทางยกเลิกหรอกครับเพราะออกมาแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้ต้องการให้ยกเลิกแต่แก้ครับ จากว่ามีไว้ในครอบครองห้าเม็ด เป็น มีไว้ในครอบครองเกินห้าเม็ดเกินนี่คือหกเม็ด ให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้ค้าผู้จำหน่าย โอ้ถ้าอย่างนี้จะดีครับ พูดไปท่านแต้มกับผมมันไม่ได้มีอำนาจอะไรพูดไปก็เหมือนหมาเห่าแหละ นะครับพูดไปเหมือนหมาเห่า ผมรู้บริบท ผมไม่ได้มีอำนาจวาสนา เป็นมียศมีตำแหน่งอะไรกับเขาแถมเป็นข้าราชการเกษียณมาแล้ว ก็เอาประสบการณ์การทำงาน มา มาแนะนำเพื่อให้บ้านเมืองมันดีขึ้น ผมไม่ได้ไปชนะค้าคานแล้วก็ไม่ได้คิดจะลงสมัครรับเลือกตั้ง นะครับ ไม่ไปเชียร์พรรคไหนอะไรยังไง ผมพูดเนี่ย ทำไมสมัยพี่ทักษิณเนี่ยท่านนายกทักษิณมีนโยบายปราบปรามยาเสพติดเฉียบขาดและได้ผลนี่เป็นที่ชื่นชมของชาวบ้านทั่วประเทศ มันจะมีคนไม่พอใจบ้างก็คือญาติของคนที่มันตุยตุยไปนะครับ มันก็เรื่องปกติ นะครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าคนที่มันตุยตุยสมัยนั้นนะ สองพันห้าร้อย ศพนี่มัน โดนตัดตอนไปนะครับ บางทีใครโดนฆาตกรรมตำรวจจับไม่ได้ก็บอกโอ้มันหักหลังเรื่องค้ายาโยนขี้ไปทางโน้น โยนขี้ไปที่นโยบาย ผมอยากให้ เอานโยบายสมัยท่านนายกทักษิณออกมาขับเคลื่อนอีกครั้งหนึ่ง นะครับและไม่ต้องไปกำหนดหรอกครับว่า จะต้องไปตัดตรงตัดตอนอะไร แต่ต้องใช้มาตรการเฉียบขาดเหมือนยุคนั้นครับ ยุคนั้นผมทำงานมานะครับ ผมทำงานมา และกฎกระทรวงนี้ก็ต้องยกเลิกไป นะครับแก้ไขไป คนเสพมันจะเกิดความกลัวเฮ้ยไม่ได้นะแค่ตำรวจตรวจปัสสาวะเจอว่าเสพเนี่ย ก็ต้องเข้าคุกแล้ว นะครับ คนเนี่ยมันมีกลัวตายกับกลัวติดคุก ถ้ามันคึกครื้นเสพได้เนี่ย มันไม่กลัวฮะมันก็เสพไปเรื่อยนะครับ ทุกอย่างต้องขับเคลื่อนช่วยกัน นะครับต้องช่วยกันนะครับ ผมไม่ได้ไปขวางทางท่านหรือไป ด้อยค่าเสื่อมค่าท่านผมมองว่า ท่าน กระดึงกระดังทำงานมันขับเคลื่อนแล้วไง มันจะดีแล้วผมต้องการประคองให้การทำงานเนี่ยมันผ่านไปได้นะครับผ่านไปได้ นะครับ ให้ผ่านไปได้นะฮะ ครับ
ขอดูคุณปู่ไลฟ์สดแป๊บนึง
อ่า น่าเจตนาผมมีแค่นั้นแหละครับนะฮะเพราะผมไม่ได้ไป หาเสียง ไม่ได้ไปเสื่อมค่าด้อยค่าใครนะครับผมให้เกียรติและเคารพนะครับ และบางท่านก็ออกมาต่อว่าผมว่าพอผมพูดไปแล้วก็ทำไมออกมาขออภัย ขออภัยน้องๆเพราะผมไปพูดว่ามึงใช้อะไรคิดกันวะไอ้ห่ามา ออกกฎกระทรวงเสนอ รัฐมนตรีให้ออกกฎกระทรวงมา น้องๆมันก็น้อยใจ ทำงานบอกพี่ก็เมื่อก่อนนี่มันสิบเม็ดสิบห้าเม็ดผมก็ให้แม่เหลือห้าเม็ดพี่ยังมาว่าอีกเหรอบอกเออเออเออกูพูดแรงไปก็ขออภัยเว้ย นะครับ ขออภัย นะ มาผมยังยืนยันเหมือนเดิมครับยืนยันเหมือนเดิมว่า ผมไม่ต้องการให้มีกฎหมายออกมาให้มีไว้ในครอบครองห้าเม็ดให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพนะครับ นะครับ ว่าไงลูกหืม
ปู่
ฮะ
หนูอยากให้ปู่พาไปเที่ยวข้างนอกอะ
อะไรออ่าอ่าได้ได้รอก่อนนะคะอ่ะ
แต่เวลาให้อีกสองนาที
อ่าได้ค่ะได้ค่ะอ่ะ ได้อ่ะโอเคครับ ครับ ครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
ต่อเวลาอีกสองนาทีคุณปู่
ถ้า
อีกสองรอบแล้วอยู่ดีคุณปู่ก็ตอบหนูหนูก็บอกคุณปู่ว่า
เดี๋ยวผมต้องไปปรับ
ต่อเวลาให้คุณปู่อีกสองนาที
ต้องไปปรับ ไอ้นี่ หน่อยนะฮะต้องไปปรับ ตัวเล็กนิดเดียวฮะ ผมอ่านคอมเมนต์อะไรท่านไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ
หนู หนูไม่บอกคุณย่า
ครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ เอฟ ซี จากเมียนมาใช่ไหมฮะ เราเพื่อนบ้านกันครับผมนี่จะมีความรู้สึกที่ดีโดยเฉพาะ เพื่อนบ้านนะครับไม่ว่า เขมรผมไม่มีเพื่อนนะฮะที่จะมีเพื่อนก็คือที่มาเลเซีย ที่เมียนมา ที่ลาวนะฮะ จีน นะฮะส่วน ทางเขมรนี่ไม่รู้ นะฮะ ทอไหมก็ไม่ได้ไปไหนไงวันนี้เลี้ยงน้องทั้งวันเลี้ยงน้องมาตาทั้งวันเลย ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เลี้ยงน้องมาตาทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า อ่า อ่าได้ครับขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวาธิราชโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีทุกท่านครับลาไปก่อนครับ
คุณครู